วันนี้เราก็มาถึงศาลา
พ่อถ่ายนี่หน่อย สาธุ มานี่มานี่
วัดกลางน้ำ
ตรงนี้ฉันจะเนี่ยปล่อยปลาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับแต่ไม่แม่น้ำสามสายมาจบที่นี่
นี่คือวัดกลางน้ำกลางแม่น้ำ
สาธุ
ครับ
วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองข้าพเจ้านางทองมีโพเงิน
นี่หอระฆังหลวงพ่ออุตตมะ วัดเก่า
ขอถวายขอมาปล่อย ปล่อยปลาปลาดุกปลาหมอปลาชะโด สาธุบุญกุศลที่ได้ทำก็ขอให้มีโชคมีลาภกลับไปด้วยเถิดสาธุ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภด้วย ไปเด้อ ไป ขอให้รอดขอให้ชีวิตปลอดภัยทุกตัวด้วยนะ พ่อได้ถ่ายรูปไหม พ่อทำไมไม่ถ่ายรูปอ่ะ
อันนี้เราก็มาถึงวัดกลางน้ำแล้วก็ปล่อยปลา
อันนี้คือวัดวิเวก
วัดวิเวการามวัดหลวงพ่ออุตตมะ
วัด
อยู่ดีมีแห่งสู่คนเด้อไปเบิ่งนั่นนี่
วัดหลวงพ่ออุตตมะ นี่ไงเรายังไม่ได้ถ่ายเลย ฉันอะยังไม่ได้ถ่ายเลย
ไอไอตัวนี้เขาสร้างไม่เสร็จใช่ไหมเขาปล่อยไว้อย่างนี้นะ
เอ ออ่าเป็นโบสถ์ครับเป็นโบสถ์โบสถ์หลวงพ่ออุตตมะ
เป็นโบสถ์ โบสถ์ อ
โบสถ์เก่า
๋อ มันเป็นยังไงเขาสร้างไม่เสร็จหรือว่าเขา
ครับ
เขาสร้างไม่เสร็จใช่ไหม
ข้าวฟ้าตะกอนเป็นหมู่บ้านครับแต่ครับเขาเลิกออกครับต้องย้าย
อ๋อ อ๋อ ต้องย้ายเพราะน้ำมันท่วม
ครับ ครับ ได้เป็นโบสถ์เก่าแตะกอนเป็นหมู่บ้านสามหมู่บ้านครับ
อืม อ๋อ อ๋อคราวนี้เขาก็เลยย้ายขึ้นข้างบน
ครับครับย้ายขึ้นข้างบนนี่เป็นโบสถ์เก่า
อืม
โบสถ์หลวงพ่ออุตตมะ
อ๋อ
นะ อันอันไหนมันถ่ายรูปกันแน่วันเนี้ย นี่ใช่ไหมนี่คือโบสถ์เก่า ที่ ที่หลวงพ่ออุตตมะสร้างสร้างให้ชาวบ้านอยู่ใช่ไหมตอนแรก
ครับครับครับ
แล้วพอดีน้ำก็เลยมาท่วม
อ่าก็ทำเคินเขาแหลมอะครับเขาเป็นเคินแล้วก็น้ำมัน ครับ
อ๋อพอดีเขาปิดเขื่อนน้ำมันล้นมาท่วมก็เลยได้ย้าย
ครับ ครับ ครับต้องย้ายสามหมู่บ้านครับ
ย้ายสามหมู่บ้าน
ครับ
ตอนแรกนี่ก็คือจะทำเป็นหมู่บ้าน
ครับเป็นหมู่บ้านแต่ก่อนเป็นหมู่บ้านครับ
ใช่ตรงนี้เป็นหมู่บ้านแล้วตรงโน้นเป็นวัด
เป็นวัดครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ที่ให้ความรู้นะคะ
อันนี้เราไปวัดไหนต่อ
วัดสมเด็จครับ
วัดสมเด็จ
ครับ
วัดสมเด็จเราขึ้นได้
ครับวัดสมเด็จเป็นวัดไทยนี่เป็นวัดวัดมอญหลวงพ่ออุตตมะเป็นมอญ
มอญก็คือไทยเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ครับ
ไทยแต่
มอญม ญก็เป็นไทยไม่ใช่เหรอ
เป็นชาติไทยครับ
หมายหมายถึงว่าเป็นเป็นสัญชาติไทยแต่ว่าเชื้อชาติมอญ
ชาติมอญครับ
นี่ไงถ้าเราถ้าเราถ่ายแบบนี้เราจะเห็นในใน ตอนนี้ยาวเลย เราก็เก่งกันนะไม่กลัวเรือแล้วไม่มีใครใส่เสื้อชูชีพสักคน ถ้าไปมีมีใครไปถึงโน่นไหมคะ
ก็
ไปถึงภูเขาตรงช่องตรงโน้นนะมีใครไปถึงไหมคะ
ไม่เลยครับ
เขาไม่ให้ไปเหรอ
ไม่ให้ไป
อ๋อ
ไม่มีผมไป
ตรงโน้นเป็นอะไรที่ภูภูเขาสูงๆน่ะ
ก็มีวัดใน วัดเขาแหลม
อ๋อวัดเขาแหลมที่เราผ่านมาตอนนั้นน่ะ
ครับครับวัดเขาแหลม
อ๋อที่เราผ่านมาที่มันมันมันเหมือนกับเหมือนกับ
มันมันขับมาจากฝุ่นขับมาจากฝุ่นมาโค้ง
เออทางกลับเราอะทางกลับเราอะวัดเขาแหลม เนี่ยเมื่อกี้เราก็ผ่านวัดสมเด็จมาเหมือนกัน ถ้าตรงนี้น่ะที่เราผ่านมาเมื่อกี้วัดสมเด็จ
ใช่
แต่ตอนนี้เราเราเดินทางทางน้ำเราก็เลยต้องไปทางโน้น
ที่เราข้ามมานี่ใช่ไหมข้ามมานี่ โอ้แมนอยู่เขาเรียนมาเลยพี่ ข้ามมาดิเขาก็ข้ามมาวนนี่
อ๋อ
โอ้
พวกเราก็ไม่มีไม่เห็นมีใครใส่เสื้อชูชีพสักคนเลยนะเอาใส่ไว้หน่อย ตรงนี้เขาเรียกแม่น้ำสังขบุรีใช่ไหม
ครับ
แม่น้ำสังขบุรี แม่น้ำน่ามาเที่ยวมากเลยพ่อ ไม่อย่างเดียว นั่งเรือก็คือ แล้วก็นั่งเรือเที่ยวอย่างเดียวเลยไม่ต้องอะไร
นี่เราก็มาถึงท่าเทียบเรือ ท่าเทียบเรือยังกับวัดวัดสมเด็จแม่นบ่
วัดสมเด็จค่ะ
วัดสมเด็จ
วัดสมเด็จนี่มีพระเยอะไหมคะ
เราพระไม่มีครับไม่มีแต่ อะไรนะพระพุทธรูปอะไรก็
อ๋อมีแต่พระพุทธรูปให้เราไหว้แต่ไม่มีพระประจำวัดเลย
นั่นนะ ครับครับ ไม่มีครับกาอุทยานก็ไม่ให้อยู่
ทำไมอ่ะ
ครับเขาให้ย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านใหม่
อ๋อ